สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
บางครั้งความรักก็เข้ามาหาเราเองโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยสักนิดว่ากำลังเผลอมอบหัวใจให้ใครไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้ Nakashima Mark Channel เลยมีอาการของคนตกหลุมรักมาฝากเพื่อนกันให้เพื่อนๆได้ลองไปเช็คตัวเองดูกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่หรือเปล่าถ้ารู้สึกกำลังตกหลุมรักใครเข้าให้แล้วลองไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันตรงหรือเปล่านะครับนาย5อาการที่บอกว่าคุณกำลังตกหลุมรักเข้าแล้ว มาเริ่มกันที่ 1. คิดถึงตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ในความคิดของคุณก็มีคนคนนั้นอยู่ด้วยเสมอไม่สามารถเอาเรื่องของเขาออกจากหัวของเราได้สักทีแถมเวลาที่คุณแอบคิดถึงเขาก็ยังทำให้คุณแอบยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวด้วยนะครับ 2. ดีใจที่ได้เจอกันเพราะในความคิดของคุณมีแต่เขานั่นเองแน่นอนว่ามันทำให้คุณได้ดีใจเวลาที่ได้เจอเขาอาจเป็นเวลาที่ไม่นานแต่ก็ยังได้เห็นหน้าแล้วมันก็ทำให้ทั้งวันของคุณเป็นวันที่สดใสได้ยังไงนะครับ 3. เปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับเวลาที่เราตกหลุมรักใครสักคนเรามักจะอยากเป็นคนที่ดีที่สุดในสายตาของเขานั่นเป็นตัวกระตุ้นที่ดีนะครับทำให้คุณพยายามพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นเพื่อที่จะอยู่ในสายตาของเขาอย่างไรครับ 4. พูดแต่เรื่องเขาให้เพื่อนฟังก็คนมันชอบนะครับคุณเลยมักจะพูดถึงเขาตลอดเวลาเพราะคุณอยากแบ่งปันเรื่องราวของเขาให้เพื่อนๆของคุณฟังก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ตอกย้ำเลยว่าคุณคิดถึงเขาอยู่ตลอดนั่นเอง 5. อยากเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาพอรู้จักกันแล้วแน่นอนว่าคุณอยากจะรู้จักตัวตนของเขามากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เขาชอบหรือไม่ชอบอะไรครอบครัวของเขาเป็นยังไงการงานที่เขาทำอยู่รวมถึงเพื่อนๆของเขาด้วยนั่นแหละนะครับมันยิ่งกว่าตกหลุมรักเขาอีก แล้วถ้าเพื่อนๆนะครับมีอาการไหนที่บ่งบอกได้ว่ากำลังตกหลุมรักบุคคลคนนั้นอยู่เพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆที่กำลังตกหลุมรักอยู่อย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ